สวัสดีครับผม มีใครอยากรู้ไหมครับว่าวิธีการเอาไอ้ดาบ saber นี้มันเอายังไง
ตอนนี้เราก็เจอเกาะ
ไม่ใช่ดาบ saber มันคือดาบ
นะครับ
อะไรวะ
มีเขามาก่อนนะผมได้ข่าวว่า
เอ้า ชื่อ saber ไอ้ดาบนี้นะ
มันเปลี่ยนแล้วแน่เลยไม่รอแน่เลย
ใครรู้ก็เดี๋ยวบอกตอนท้ายคลิปเดี๋ยวขอฟาร์มก่อน
เดี๋ยวไปตีใช่หรอเอาผมลงค้างหรอ
อุ้ย
เดี๋ยว
จะ ตี นี้แล้วกันเนี่ยพาไปดูนะว่าวิธีการเอามาเอายังไงนะครับ ตามไปที่เกาะลิงก่อนเลยอันดับแรก
เออใช่ใช่ตีโบ
ตามมาเลยกัน เราต้องกดปุ่ม
มานะครับเดี๋ยวเรามารับเควส
ปุ่มแรกมันอยู่ใกล้ๆเลยทุกคนตรงนี้
เนี่ยไม่คนถามทุกคน
นี่
ว่าคนเขานิยมกันไหม
แล้วก็เขียวๆตรงทุกคนเห็นไหมตรงต้นไม้นู่น
เอาว่าไอดีนี้อย่างดี
ตรงนี้
เดี๋ยวนะ เวลที่อยู่ไหน
แล้วก็อีกอันหนึงผมไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะ
มีคนบอกแล้วเอา
อันนี้มันอยู่ต้นไม้สักต้นหนึ่ง
เฮ้ยทุกคน มีฮาคิขายโอ้โห มีฮาคินะครับเรายังไม่มีเดี๋ยวเรารับตอนนี้หนีไว้ก่อนนะ
นี่อันนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนี้
พี่น้องทำไมโอ้โหไม่ได้ทุกคนครับไม่ได้ตลอดเลย
นี่
เราลงมาเราได้โอ้โหไม่ได้ขาย มานะครับล่าแค่เกมนะเผื่อได้เสกกับดักนะ โอ้โหไม่ได้โอ้ยเกือบ
นี่อีกอันหนึ่ง
นะครับเรือผมโอ้โหไม่ได้โอ้โหไม่ได้นะครับนี่นะครับเขาได้เสกกับดักไหม
แล้วพอกดครบแล้วให้ไปนี่ด้านใต้เกาะ
โค้ดนะโค้ด
ไม่ใช่ด้านใต้เกาะดิ ด้านใต้นี้
โอ้ไม่ได้นะครับ
นี่
ตอนนี้ผมเก็บ
มันจะมีรูอยู่
ทั้งหมด20 อันแล้วนะครับ
ลงมาอุ้ยกล่องเพชรแล้วก็มาอยู่คบเพลิงตรงนี้นะ
เรียบร้อย
ตรงนี้อยู่คบเพลิง
ไป
แต่ว่าอยู่ไม่ได้เพราะผมทำไปแล้ว
ใหม่เอามาคนน่าจะได้
แล้วก็คบเพลิงไปจุดครับเอ้ยไม่ใช่ไปจุดไปเผา
นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวจะแจกให้โอ้โหเฮ้ย
ไปที่เกาะทะเลทราย
ไม่กี่
อันนี้อย่างนี้เร็วกว่าด้วยว่ายน้ำไปเร็วกว่าแต่ว่ามันจะเสียเลือด นี่ผมเผาฉลามมันเลยว่ายน้ำเร็วไม่ใช่เผาฉลามเผาเงือก เลยว่ายน้ำเร็วแล้วก็เลือดลดช้าแล้วถ้าเกิดมีผลปีศาจ ทำบั๊ก นี่ก่อนบั๊ก นี่เงี้ยหน้าขึ้น หมัดปกติไม่เป็นนะแงนหน้าขึ้นอย่างนั้นเป็นแค่ดาบเซเบอร์ อื่นไม่เป็นนะทุกคนน้ำแข็งก็ไม่เป็น ไปเกาะทะเลทรายกัน skill อะไรก็ได้ที่ไปเราที่ทำให้เราไปถึงเกาะทะเลทรายได้ไวที่สุด
เรามีหมัดเล่นไปเลยเล่นไป
มีคนแสงมีไปเลย นี่มาที่บ้านหลังนี้ครับพอเก็บไอ้คบเพลิงที่เกาะลิงแล้วมาที่บ้านหลังนี้ที่เกาะทะเลทราย
ก่อนนะคือ
อ๋อ
คิตเนะมาก
นี่ มาเปิดประตูนี้นะ
เข้ามา
แล้วก็หยิบนี่หยิบแก้วนี้
คือคิตเนะกัน
ไปแล้วก็ไปที่เกาะน้ำแข็ง อยู่นู่น เดินไกล มันจะมีเกาะไอ้นี่อยู่เกาะเริ่มต้นตัวสัตว์ขั้นเกาะน้ำแข็งอยู่ ไปทุกคนไปเกาะน้ำแข็งกัน ผมแนะนำให้มีผลน้ำแข็ง ผมแนะนำให้มีผลน้ำแข็งไม่ก็ผลอะไรที่บินได้ก็ได้นะ หรือผลแสงก็ได้แต่ต้องกะระยะให้ถูก ไปก่อนเริ่มต้นจุดสัตว์ก่อนนะไปพักแป๊บนึงแล้วก็ค่อยแดดไปแล้วก็ค่อยไปเกาะนั่นต่อน้ำแข็ง แล้วก็ใครที่อยากทำดาบเซเบอร์ต้องเลเวลนี่ก่อน ต้องเลเวล200ขึ้นไปใครเลเวลต่ำกว่า200ทำไม่ได้
ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่8 ชั่วโมงแล้ว
แวะ <laughs> แวะนิดนึง
ตอนนี้
พัก energy ก่อน
แล้วแต่
พัก energy ก่อนแล้วก็รอ energy เต็มรอ energy เต็มก็รอ quest รอกันนะ
มีซอง
quest ตรงเกาะเริ่มต้นเนี่ย
โอเค
รอ ที่เต็ม
แน่นอนนะครับ ดีแล้วรับขึ้นรับลง ตอนนี้ก็เหลือเวลา5 ชั่วโมง
ตีเล่นๆกันหน่อย ไม่ต้องรับ quest
ตอนนี้ก็ ตี9 โมง ของเดือนนะดูวิ่งนะครับของพี่สเนคมีส่ง
เคเต็มแล้วเราก็ไปเลย
แล้วก็
เกาะน้ำแข็งนะ
แล้วก็อีกนะก็มี Dragon Game แล้วนะครับแล้วก็มีหมัดใหม่
ขอแวะเก็บอันนี้ก่อน
ผมคิดว่าผมจะไม่พัฒนาต่อนะครับเพราะว่าเริ่มขี้เกียจ
ไปเกาะน้ำแข็งนะครับ
เราเกมนี้ไม่ชั่วโมง ว่า ใหม่แน่นอนนะใช้งานเทนนะครับผมเล่นมา20 ชั่วโมงแล้วก็ ชั้นที่2คือฟาร์มใหม่นะครับ
ไปเกาะน้ำแข็งเลยนะทุกคน
ตอนนี้ผมรู้สึกว่า พอใจกับไอดีมากครับ
ใครที่เล่นสายดาบหรือใครทำ challenge นะครับ
9 ชั่วโมงครึ่ง
ไปถึงโลกสองโดยที่ไม่ใช้ผลเนี่ย ก็อาจจะทำดาบนี้ไม่ได้ก็ต้องใช้ทักษะการ dash แล้วก็ทักษะการว่ายน้ำไปก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช้ผลก็
มี
ว่ายน้ำได้แต่มันจะลำบากนิดนึงถ้าเกิดไม่ได้เป็นเผ่าเงือก
สนุก
เกาะเริ่มต้นโจรสลัดอยู่ตรงนู้นน่ะ เกาะน้ำแข็งอยู่นี่ ส่วนเกาะเริ่มต้นฉลาดอยู่นู่นนู่น
แสน
เกาะต่อไปที่ผมกำลังจะไปคือเกาะภูเขาไฟตรงนู้นน่ะ
ก็โอเคนะ
รอแก้วเราหยิบมาจากเกาะทะเลทรายนะทุกคน
มองว่ามัน
ไปที่ถ้ำ
ทุกคนคิดว่านี้ราคาเท่าไหร่ก็อย่าลืมเม้นต์กัน
นี่ มากรองน้ำตรงนี้ทุกคน
มันอยู่ที่เท่าไหร่
นี่
ผมไม่เคย
มันจะมีน้ำอยู่นะ
ต้นทุนอยู่ที่50 บาทครับเรามารอดูเลยว่าจะปิด
ไอประตูตรงนี้น่าเป็นประตูแบบ
ตอนนี้
ไปโลกสองหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
นะครับก็จบกันที่ราคา200นะครับแต่รวมกลางก็
พอเอามาลองเสร็จแล้วก็ขึ้นไปเกาะหิมะเลยนะ
ตอนนี้
ขึ้นไปบนเกาะขึ้นมานั่นบน
เขา ให้เทศกาล
ผิดบ้านไปหนึ่งผิดบ้าน
ต้องส่งไอดี
บ้านนี้มาคุยกับอีลุงคนนี้นะทุกคนเอาน้ำให้เขา
ก็เป็นไอดีที่ผมส่งให้
แล้วก็ไปหา ลูกของคุณลุงเมื่อกี้ที่ เกาะบาร์กี้ตรงนู้น
มาดูนะครับว่า
เดินไกลตอนผมทำภารกิจนี้ครั้งแรกก็โคตรไกลผมขับเรือไปเลย
ดีมาก
ไป 300พอ เก็บตังค์ไว้นะ
นะครับเจอหน้าแล้วนะครับตัวปลอม ไม่มีตัวปลอมมี500 200 200 200หาแย่มากประมาณ บาท โอ้ แต่ว่าเราที่ผมเยอะมากนะครับก็ผม ที่ ไม่ขายนะครับ เป็นตัวอีนะครับกับตัวอีปลอมมาถ้าตัวอีเขาไม่โกงนะครับ ขายตอนนี้อยู่ ตอนนี้ ชนะนะครับก็ นะดาบ แบบว่าเอาอะไรมาเจอนะครับมีเหลือนะครับ บอกว่ามันไม่ได้โกง มัน
มาถึงเกาะบาเก้แต่เบิบก็ตามมาเลย แต่บางผู้ที่เป็นผู้เล่นใหม่นะก็รอถึงเจอ200ก่อนครับแล้วค่อยทำตามที่ผมบอกเลย ตั้งแต่ขั้นตอนแรก ที่เกาะลิง ตีทีเดียวไม่ตายฮะ นี่นะมาคุยกับไอ้หมอนี่ อ้าว ผมสามารถคุยได้ไหม ฮะ ผมมีแล้ว
มันเป็นไปได้ยังไงเราใส่ชุดให้นายแล้วนะเว้ยดูดีแล้วนะเว้ยหรือว่านายอยากจะไม่ใช่สเปคเขาหรือ
ช่างมันนะด้านหลังเกาะ คุณเห็นเกาะเล็กๆด้านหลังไหมไปตรงนั้นเลย ไป บอสเกาะกลาง นี่คือบอสตัวนี้ทุกคน ไอ้บอสด้านหลังเกาะนะพอตีบอสเสร็จปุ๊บกลับไปคุยกับไอ้ลูกชาย
แค่สองคนไม่เป็นไรหรอก
เพื่อเอากุญแจ
อย่าเศร้าไปเลยสุด
ผิดทางมันเป็นผิดทาง
ในเมืองนี้มีผู้หญิงสวยๆเยอะแยะเลยนายไม่ต้องกลัวหรอก
นี่ ถ้าเกิดเราคุยอีกรอบอะ
ทำอะไรนะฮะจะลักพาตัวเด็กหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
กลับไปเกาะลิง
นายไม่ต้องเสียใจไปนะนายไม่กลัวโดนถูกพรากผู้เยาว์หรือยังไง
ไปเลย
น่ารักน่ารัก งั้นวันนี้ก็พวกเราพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะค่าจ้างก็ไม่ต้องจ่ายก็ได้นะฉันให้นายฟรีเลยเพราะว่าภารกิจมันไม่สำเร็จนะ
เดี๋ยวพักแป๊บ
ของคุณเดอร์ เออยังไงก็ต้องมีแน่นอน ขอบคุณมาก โอ้วันนี้คุณดีเจใครนอนบ้านใคร บ้านกำลังพัก เออ
แอดไป
เออเราไม่ไปขึ้นมาสนใจข่อยเลยไม่ข่อยจะเกินมาเป็นหน้าตาอัปลักษณ์ เอออัปลักษณ์เลย โอ้ยผู้ชายหล่อว่าไงรูปหล่อ เออจะเป็นใครอะ พอดีเจเห็น
เอาไอ้กุญแจนี้มาเปิดประตูของไอ้แชง
แล้วหัวควายเจก็เลยสงสัยนะเป็นอะไรเหรอสุดหล่อ
ไอ้เซเบอร์เอ็กซ์เพิร์อะไรของมันเนี่ย
ผมไม่ได้เป็นสาวอะ
ไปเลยครับ
สงสารจัง
เย้
เออ มา
ตีทุกคน ให้ล่อมาตรงนี้มันจะได้ใช้ skill ใส่เราได้อย่างเร็วนะ มัน drop 100%นะตัวนี้เออ ใช้เวลาตีนานมากนะคนไอ้ตัวนี้เออ
วันนี้พวกเราจะมาประชุมกันนะฉลาม เมื่อวานเรามีการใช้บริการเราเท่าไหร่นะ
อ่ะ
โอ้ ไม่มีสักคนเลย
เอเลี่ยนเนี่ยไม่ค่อยอยู่กับเราแล้วนะ
ใครเนี่ย
อาจจะมาแต่ร้านค้าไม่กับร้านค้าเพราะว่าไม่ได้
ไอเบคอนเนี่ย
ทำรูปแบบ
โอ้โห ใหม่นะเนี่ยแต่ก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยเนาะ
ใช่คือเริ่มงานได้แค่ไม่กี่อาทิตย์เอเลี่ยนก็แบบ งาน ต่อเลยแล้วกัน นะตรงนี้ตรงนี้มี เราจะไปตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้นตรงนี้มีตรงนี้ไป
เอาแล้วตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ รีบมาตรงนี้กันดีกว่า
นั่นแหละตรงนั้นไปตรงนี้
ตีไปนะทุกคน
ครับทำอะไรกันหรือยัง
ไม่น่านะฉันไปว่ายน้ำในน้ำจริงมาแล้ว
นี่
ไม่เคยกินฉลามข้างในแล้วแบบโคตรอร่อยเลย
ไปคนจริงๆหมูเนี่ยมาสั่งหมูที่ฉันไม่ได้แล้ว
ไม่ทำไร เฮ้ย สายก่อนฮัลโหลใครคะ เฮ้ยเอเลี่ยนเหรอมีอะไรเอเลี่ยน เฮ้ยลางาน
ตายซะ
แม่แม่ด้วย
มัน drop แน่นอนนะแต่นี้ผมได้ไปแล้วมันยังไม่ drop นะคะ
โอ้10 วันเลยเหรอโอเคไม่เป็นไร
เราก็จะได้ไอ้นี่มาเนาะเดี๋ยวขอแวะ
กลับไป
up นิดนึง
เจ้าเอเลี่ยนอย่าลืมเอายานอวกาศมาฝากด้วยนะ
ซื้อแมลงวันอวกาศมาฝากด้วย ใช่ เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ก็มานี้นะครับทุกคนสำหรับคลิป
เอ้ย
นี้
ยังมีเวลาอยู่
สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ที
ดูแลแม่เขานะพวกเราขอ
นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวเรา
นั่นแหละทุกคนเจอกันคลิปหน้าเลย
ไม่จังเลย
<laughs> บึ้มว้าว ว้าว โคตรฮอต
ฉลามนั่นมัน Siren Head นี่นะมีอะไร
ลูกฉันหายไป
อันนี้ใครเนี่ย
นี่ Siren Head หรือว่าแม่ มีอะไรให้ช่วย Siren Head
ช่วยหาลูกของฉันที
แล้วลูกเธอเป็นไหนล่ะ Siren Head
ไม่รู้เดินจูงมืออยู่ดีๆก็หายไป
แล้วลูกเธอ
หายไป2 วันแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวมีเงินจ่ายพวกเราไหมล่ะ
ไม่มี
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทำบุญแล้วกันนะช่วยเหลือแบบฟรีๆเลยแล้วกันล่าสุดลูกเธออยู่แถวไหน
ล่าสุดลูกฉันอยู่
อยู่ในป่าเลย
แตง
ถ้าเกิดว่าเจอลูกเธอแล้วเดี๋ยวจะโทรไปบอกนะโอเคเปล่า
โอเค นี่ก็คือเบอร์ของฉันเอาไป
เดี๋ยวไป มันไม่ช่วยหรอกนะ
โอเค
คือจะไม่ทำก็ไม่ได้ไงฉลามคือลูก Siren Head หายไปไงเราก็คงปล่อยไว้ไม่
บายกันเจอกันใหม่
เมื่อไหร่จะไปสักที